พระเก๊ที่พี่วุฒิเคยโดนแล้วรู้สึกเจ็บจี๊ด
Okay.
เหรียญหลวงปู่จันทร์รุ่นแรก
ทำไมเหตุการณ์มัน
วัดศรีเทพ มันเก๊ปลาชอกปกติถ้าโดนเนี่ยมันก็ต้องโดนแบบฝีมือหน่อยหรือแบบว่าซื้อถัวกันแบบว่าเรามีกำไรแล้วเช่นบ้านนี้เราซื้อพระองค์ละแปดหมื่นองค์ละห้าหมื่นหกองค์เนี่ยเป็นยอดทั้งหมดห้าแสนเราซื้อสี่แสนห้าเรามีกำไรแน่แล้วห้าหมื่นส่วนอีกองค์นึงเนี่ยองค์สุดท้ายเนี่ยเราดูมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูตามความรู้เราว่าน่าจะแท้เงี้ยพี่ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรามีกำไรอยู่ห้าหมื่นแล้วองค์เนี้ยพระเล่นเจ็ดหมื่นถ้าเราซื้อเขาห้าหมื่นเราก็มีกำไรสองหมื่นถ้าโดนถ้าซื้อแล้วมันเก๊ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้เข้าเนื้อเพราะเราก็มีกำไรอยู่แล้วห้าหมื่นเราก็แค่ทำงานฟรีแต่องค์เนี้ยพระเล่นกันประมาณสักแสนหนึ่งตอนที่พี่โดนนะนะอ่าแล้วพี่ก็ซื้อในราคาแปดหมื่นนะก็ซื้อราคาแท้พอขึ้นรถมา ก็ยังไม่ทันไปไหนเลยออกจากบ้านมานิดเดียวก็บอกลูกน้องบอกเฮ้ยเจเอาพระที่พี่ซื้อมาดูดิวันนั้นก็ซื้อพระเขามาหลายหลายแสนแล้วก็เอามาดู อืม อืมเก๊นี่หว่าเปิดดูเปิดดูใน TikTok ใน YouTube เนี่ยสองปีนี้เองเนี่ย พูดถึงที่ที่ที่เราเจ็บใจเนี่ยคือเจ้าของไม่ได้มาหลอกมาอะไรเรานะเออเขาก็ชาวบ้านเขาก็ไม่รู้เออแต่เราไปหลอกตัวเองไปดูแท้คือมันเก๊กระจอกเก๊กระจอกแบบว่าเหรียญบวมเบอร์อย่างเงี้ยเหรียญบวมในภาษาเซียนนี่มันเก๊กระจอกเออแต่วันนั้นพี่ดูไม่บวมว่ะพี่ดูพี่ดูเป็นว่าข้างหน้ามันเว้าข้างหลังเป็นแอ่งกระทะ อ่าคือเหรียญบวมแต่พี่แต่พี่ดันจินตนาการว่าแบบนี้ไม่บวมหน้าเขาแบบว่านูนขึ้นหลังเต่าข้างหลังเป็นแอ่งกระทะคือเหรียญ basic เหรียญ ปีสองพันห้าร้อยเนี่ยบางทีมันจะชอบเป็นแอ่งอย่างเงี้ยเออมันจะชอบเป็นแบบว่ากระด้ง
จริงคือมันบวม
เออจริงๆคือมันบวม เออแต่เราไปมองว่ามันมีพระแท้บางอย่างอะที่ว่าเหรียญมันจะเว้าๆหน่อยข้างหลังอะเออเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ย
คือเราคิดเยอะไปหน่อย
เออแท้กระไหลอะไรมันก็ได้แต่จริงๆแล้วแม่งเหรียญบวมส่องไปลูกตาเนี่ยตาแม่งไม่มีเลย <laughs> คือบางทีเราไม่ใช่สายตรงเนี่ยพระบางอย่างที่พี่ซื้อเนี่ยพี่ก็ไม่ใช่สายตรงแต่พี่มีทางขายเราอ่านธรรมชาติพระออกบางทีเราไม่รู้หรอกว่าตัวตัดรุ่นนี้อะไรแต่เรารู้ว่าเฮ้ย basic เหรียญเนี่ยตาต้องลึกต้องอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แท้ของเราคือจริงอะ basic ตรงตาเลยมาส่องดูหูตาแม่ง ตื้นเลย คือเก๊กระจอกอะง่ายๆเออมันโดนแบบเนี้ยพี่ก็เลย มันไม่คุ้มกับฝีมือไม่คุ้มกับตังค์ที่เราเสียไปอะเออ คือถ้าโดนมาแล้วมาเปิดตำราอยู่สักคืนนึงมาเทียบหนังสืออยู่สักสามเล่มอย่างเงี้ยเออมันน่าโดนเนี่ย นี่โดนแบบขึ้นรถมาปุ๊บก็หยิบมาดูแล้วก็รู้เลยว่าเก๊อะ รู้ทันทีเลยว่าอ้าวมันเก๊นี่หว่าแล้วเก๊กระจอกอะเออมันโดนแบบนั้นไง เราก็เลยว่า เอาว่าพี่ดูได้อะแต่ว่าทำไมวันนั้นมันโดนอะไรอย่างนั้นก็ไม่รู้อะบางทีก็คิดนะบางทีก็เหมือนจะ โดนจิตโดนใจอะไรเปล่าวะบางทีก็คิดไปถึง The Ghost เลยนะบางทีว่าเฮ้ยบางทีมันมีเรื่องแบบนี้จริงเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย อืมทั้งที่แบบเฮ้ยมันไม่น่าจะโดนมุกอย่างนั้นไงนึกออกวะแต่ไปโดนแบบว่าโอนให้หน่อยสามร้อยเมสซี่จะกลับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย เออ เออนั่นแหละพี่โดนลักษณะอย่างนั้นนั่นแหละ